ตอนไปดูไบเป็นไงบ้างคะเห็นไหมไปพักผ่อนประจำปี
อ้าวสนุกมากจริงๆก็ จริงๆไม่ใช่ประจำปีหรอกจริงๆมินตั้งเป้าไว้ว่าก็มินอยู่ในวงการมาสักพักแล้วเนาะแล้วก็ทำงานหนักมากแล้วก็สนุกมากแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราเริ่มเริ่มอยากพักผ่อนบ้างงั้นก็ต้องมี
อืม
balance ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมินก็กะว่าปีหนึ่งจะเที่ยวสักสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทริปใหญ่ๆแบบเนี้ย
เป็นไตรมาสเหรอคะ
ทริปใหญ่ไป ไปกี่วันคะ
ไปแปดวันค่ะ
อืม
จัดใหญ่ขึ้นฮอเลย
ใช่ก็ก็โอ้โหเราเราทำงานแบบหนักมากตลอดทั้งปีแล้วก็ คือคือเราไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนคนอื่นๆแล้วก็เราไม่เคยรู้จักคำว่าวันหยุดอะ <laughs> เออเราก็เลยรู้สึกว่าพอพอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งมันก็อยู่ในวงการมาสักพักแล้วเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เออแล้วแบบบางทีคนเราเห็นคนอื่นแบบหยุดเสาร์อาทิตย์เราอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออทำไมเราไม่เคยหยุดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเออพ่อแม่เราหรือว่าคนที่แบบอยู่ใกล้ๆเราก็เริ่มรู้สึกว่าอยากท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนจัดเวลาค่ะแต่ไม่ได้หายไปไหนนะแต่ว่าเราเราเริ่มมี
อืม
balance ที่ดี
ไปกันเยอะไหมคะพี่มินไปกันกี่คนคะ
อุ้ยไปกันเยอะไปเป็นสิบเลยค่ะมีต่างชาติด้วยมีเพื่อนต่างชาติด้วยก็ไปรวมตัวกันที่นู่น
อืม
เออพอเรา
คราวนี้มีไกด์ไปด้วย
ค่ะ
ได้ไกด์พิเศษไปพาชม
ได้ได้ไกด์วิเศษค่ะเสกได้ทุกอย่างเอ
เออ
ทำไมเขา
แล้วไปช่วงในวันวาเลนไทน์พอดีคนก็เลยมองว่าอืมหวานไปอีก
ใช่ อ๋อไม่ไม่คือจริงๆโอ๊ยเขาเซอร์ไพรส์
เอาเหรอ
เออ
เออเราไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
เซอร์ไพรส์ยังไงบ้าง
เขาเซอร์ไพรส์อะไรยังไงคะ
แล้วก็คือคือมันคือมันก็ไปกันหลายคนใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือน ก็โดนแซวอ่ะคือโดนแซวตลอดอ่ะเออแต่ว่าเขาก็จะมีมีดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเออลิมูซีนเบลเล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ เออ อืม
เออ
ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เออเราก็เลยแบบว่าโห นี่จัดหนักมากเลยนะเนี่ย
เออ
เออเราทำคะแนนทำคะแนน
ตอนแรกที่ตอนแรกเซอร์ไพรส์ตอนแรกที่เขาจัดมาเราตกใจขนาดไหน
ดูค่ะ
เราเราจริงๆมินกะมินจริงๆมินไปดูไบมินชอบความ adventure นะ
อ่า
อืม
คือมินจะรู้สึกว่าอย่างขึ้นฮออย่างเงี้ยมินก็อยากอยากอยากทำอะไรที่มันแบบตื่นเต้นอ่ะหรือไปทะเลทรายร้อนๆอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มเริ่มเป็นแบบเฮียเริ่มแบบว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะขี่บิ๊กไบค์ละ <laughs> คือเริ่มอยาก adventure อยากแบบทำอะไรหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็จะมีแบบเพื่อนๆหรือคนดูที่แบบเออพี่โอที่ดูแลอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบมีสิ่งพวกเนี้ยมาอำนวยความสะดวก
แต่ในรูปดูโรแมนติกหมดเลยนะ
อะไรนะคะ
ดูดูดูโรแมนติกแล้วก็ดูแบบว่าเลอค่าหมดเลย
โรแมนติกหวาน
มันไม่ดูไบเป็นเมืองที่สวยมาก
เออ
เออ
บอกได้เลยว่าคุณถ่ายรูปจุดไหนมันก็สวย <laughs> คือถ่ายจุดไหนมันก็แพงด้วยด้วยความที่เหมือน
เออ
เขาวิสัยทัศน์ของของประเทศนี้ดีมากเลยเขาบอกว่าไม่รอให้สิ่งสิ่งใดๆเกิดขึ้นอ่ะแต่เราจะสร้างมันขึ้นมาเอง
อืม
เนี่ยเวลาเราไปเปิดหูเปิดตาเราก็จะได้วิสัยทัศน์ใหม่ๆกลับมาเออแล้วเราก็จะเนี่ยคือประเทศเขาเป็นประเทศที่ทุกอย่างสร้างจาก human made หมดเลยแม้แต่เกาะอ่ะยังสร้างเองอะค่ะ
อืม
อืม
ถมเกาะเองอะเกาะเป็นรูปนู่นเป็นรูป
อืม
The World เป็นรูปแบบเอ่อหลายๆต้นใบปาล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ได้มีหลบมุมสวีทกันบ้างไหมคะพี่มิน
คือ จริงๆก็มีไปทานข้าวตอนเย็นเออเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เป็นมุมที่แบบที่ดูไบเขาบอกว่าต้องไปเลย
อืม
เป็นมุมแบบว่าแนะนำ signature
เออ ใช่แล้วก็คนแน่น
<laughs> แต่ก็รูปออกมาสวยนะ
<laughs> มันก็ คนแน่นเลย <laughs> แบบมันเป็นที่ที่แบบต้องไปอ่ะ
เออ
อืมเขาทำคะแนน
แล้วพอเขาทุ่มทุนเออก็ทุ่มทุนขนาดนี้ใจอ่อนมะ
ทำคะแนนไหวไหม
โอเคค่ะก็จริงๆพี่โอ๊ตเป็นคนน่ารักเนาะแล้วก็เป็นคนให้เกียรติมากๆตอนนี้อย่างคุณแม่มินป่วยเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้พี่โอ๊ตก็อยู่กับคุณแม่มิน้
อุ
ไปจัดการเรื่องให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักก็ทำคะแนน
ย
เออมีเซอร์ไพรส์กลับไหม
เออยังไม่มีค่ะยังไม่มีใช่เราก็ทำงาน
อืม เห็นเขาทำคะแนนตีตื้นขนาดนี้เป็นไงคะ
ก็ก็ดีค่ะจริงๆมันจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะความรักเป็นสิ่งสวยงามแต่ว่า ถ้าถามว่าถ้าจะขยับไปอ่ะด้วยวัยของมินหรือด้วยความพร้อมมันก็ยังไม่พร้อมจริงๆอันนี้ต้องยอมรับ
อืมเขาเคยขอเรา
อืมแต่ว่า ยังเขาเขาเข้าใจอ่ะคุณแม่คุณพ่อมินก็ชัดเจนว่าแบบเออดูกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็
อืม อืม อืม
บนพื้นฐานของความจริงใจอ่ะมินว่ามินว่ามันจะไปได้สวย
อืมอยากใช้แฟนหรือยังคะ
ใช่ตอนนี้ก็
เรียกอะไรดีคะ
อะไรนะคะ
อยากใช้แฟนหรือยัง
เรียกว่าเป็น อะไรเดีย
<laughs>
เป็นเอ่อเป็นอะไรก็ได้แหละที่อยากจะเรียกกันนะ
เออ
เออ
แล้วแฟน
<laughs> เรียกแฟนเหรอ
เรียกแฟน
เรียกแฟนก็แรงไป
อ่า
เอ อ
ใจ
เรียกคน
อะไรนะคะ
คนรู้ใจ
เอออยากเรียกอะไรก็เรียกค่ะ
อ่ะแล้ว อ่ะ
อยากเรียกอะไร
<laughs>
แล้วผู้ชายคนนี้แตกต่างจากผู้ชายคนอื่นยังไงบ้างที่
โอ้ยอยากมาเปรียบเทียบเลยเออมัน
แต่ดูคนนี้มิ
เออ
มัน
นเปิดเผยมาก
เออดูเปิดเผยดูแบบว่าดูแบบ
ไม่หรอกจริงๆมินมองว่ามินมินเริ่มโตแล้วแล้วก็ เออคือ มันมีพื้นที่ให้เปิดเผยมากขึ้น
อืม
แต่ก่อนนะเราถ่ายละครปีหนึ่งสามเรื่องอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราก็จะไม่ค่อยมีโมเมนต์แบบนี้มันไม่ใช่ว่าเราไม่เปิดนะมินไม่ใช่คนเปิดหรือคนปิดด้วยซ้ำแต่ว่ามันมันไม่ค่อยมีเรื่องอย่างเงี้ย
อืม มันไม่มีเวลา
มันไม่มีเออมันไม่มีเวลาเกิดความน่ารักแบบเนี้ยเออแล้วหรือหรือแบบ ผ่านเข้ามาแล้วก็ต้องผ่านออกไปด้วยความที่เราไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งจริงๆมันไม่ได้เป็นความตั้งใจของมินแต่ว่ามันมันก็เกิดจากความรับผิดชอบที่เราต้องมี
แต่ตอนนี้เราก็โต
ใช่แล้วเราก็เริ่มแบบแล้วเราก็เริ่มจัดสรรเวลาได้ดีขึ้นอย่างเช่นแบบละครปีละเรื่องพอนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วเราก็ชัดเจนแล้วก็แบบช่องก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มินจ๋าถามเรื่องดราม่าเลยแล้วกัน
อืม
ค่ะ
ที่แบบว่ามีแบบอักษรย่อเป็น
เรื่องแฮมเบอร์เกอร์คนเรื่อย
พุ่งมาที่เราว่าสั่งให้แฟนคลับ
อืม
กินมาสี่
ร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ
เลย
อ๋อจริงๆเข้าใจผิดแล้วก็มินไม่อยากพูดถึงจริงๆมินว่า
ถามแล้วก็
ทุกวันนี้พยายามแบบ อย่าเข้าถึงเรื่องแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าอะไรที่มัน คือทุกคนพร้อมจะเป็นแสดงข้อคิดเห็นอะไรก็ได้อะแล้วแล้วพอมันพอเราขยายพื้นที่ลบๆมันก็กลายเป็นอะไรแบบนั้นอะแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คนในประเทศเรามีความสุขเลยอะ
อืม อืมเหตุการณ์วันนั้น
มันอึดอัดไหมในการที่ไปไหนมาไหนคนจะจับตามองหรือว่าจับผิดมินตลอด
ไม่หรอกค่ะจริงๆมินจริงๆมินชินนะแล้วมินก็ open มากๆมินแทบจะเรียกมาถ่ายรูปเลยอะบางทีอะ
เออ
คือจริงๆวันนั้นมินจะเรียกเขามาถ่ายรูปแต่เรียกไม่ทันแล้วนะคะ
หรือว่าผัดไทยกุ้งสดไม่ครบ
อืม
คือน้องเขาเขินแล้ววิ่งหายไปแล้วแต่คน
อ่า
สั่งผัดไทยแต่กุ้งสดไม่ครบ
ที่พูดอะคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรเลย
ไม่ใช่น้องที่จะถ่าย
อืม
ไม่ใช่คนละคนค่ะแล้วก็มินถึงบอกว่าข่าวแบบนี้อย่าไปนำเสนอเลยดีกว่า
เครียดไหมมิน
อืม
มันเป็นข่าวที่มินเห็นมาก่อนแล้ว
ทำอะไรก็โดนด่า
ตัวรายละเอียดทั้งหมด
จริงๆตัวรายละเอียดอะมินมินเห็นแล้วมินก็เจอโอ้ยตั้งแต่ไปกราบพระบรมศพอะมินก็จะเจออะไรแบบนี้ตลอดเพราะฉะนั้นคือมินมองว่ามันเป็นโลกของข้อคิดเห็นถ่ายสวยๆนะคะ
อ่า อืม
จริงๆมันแบบมีผู้จัดการ
เออ
คนของเรา
มันทำให้
พี่เวียพี่เวีย
อะไรเงี้ยไปบอกว่าเอ้ยอาจจะมีแจ้งความได้นะในคดีทำให้เราเสียหาย
อะไร จริงๆแล้วอะจริงๆ จริงๆผู้จัดการมิน ก็มีการร่างทนายแล้วก็กำลังจะดำเนินคดี
อืมอืม
อืม
เนาะแล้วคุณแม่มินก็บอกว่าจะไปคือคุณแม่มินเขาจะเป็นสายแบบนางเอกนางเอกเลยอ่ะเขาก็จะบอกว่าทุกครั้งตั้งแต่ตั้งแต่ตอนตอนที่กลับเข้าไปในวังละแล้วก็แม่ก็บอกว่าพ่ออยากให้เรารักกันอืมเพราะฉะนั้นอะไรที่ปิดหูปิดตาไปได้ก็ปิดเพราะว่าเราอยู่ที่แจ้ง
อ่า อืม
อืม
อะไรที่มัน คือพี่น้องคนไทยเนาะคือ อะไรที่เรา คือศักดิ์ศรีอย่าลืมลืมไปบ้างเถอะค่ะคือบางทีมินก็เป็นระดับนางเอกอะแต่มินก็ไม่ได้มองว่ามินจะต้องมาแบบว่า
อืม
คือแบบฉันจะต้องเอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันคือการที่
อืม
หากเรามีพี่น้องที่อยู่ในประเทศเราที่ยังไม่เกิดความเข้าใจหรือวุฒิภาวะหรืออะไรที่ที่ประสบการณ์จะช่วยสอนให้เขาดีขึ้นมันก็ไม่จำเป็นต้องทำร้ายใคร
อืม อืม
ได้
แต่เรื่อง
เรียกว่าสิ่งที่เกิด
มีการเคลียร์กับเขาหรือเปล่าคะได้มีการเคลียร์
โอ้ไม่ได้เคลียร์มินมินไม่ได้เคลียร์เลยค่ะแต่ก็ผู้จัดการมินก็ไปเคลียร์เรียบร้อย
แต่
อืม
เขามีขอโทษใช่ไหม
เรื่องแบบนี้มันกวนใจเรามะกวนใจลกใจเรามะถ้าถามส่วนตัว
จริงๆถามส่วนตัวมัน มันทำให้เราต้องจัดการ
อืม
จัดการคือ
เช่นแบบว่า เออไม่ไม่ไม่มันมันไม่มันไม่บั่นทอนจิตใจมินเลยไม่ใช่มินคนแบบนั้น
อืม
มินคือมินเป็นคนที่ชัดเจนมากถ้ามินไม่ผิดคือมินชัดเจนว่ามินไม่ผิด
อืม
แล้วมินก็จะไม่มานั่งเสียใจด้วยแต่ถ้าเกิดว่ามินผิดมินพร้อมปรับปรุง
อืม
เออแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยมาก
อืม
ในใน เอาจริงๆดาราคนไหนไม่โดนเรื่องถ่ายรูปมีไหม
อืม
ถ้ามีช่วยบอกชื่อเลยมันไม่มีใช่ไหมเพราะมันเกิดความเข้าใจผิดได้
อืม
อืม
แล้วแล้วเราก็เข้าใจเพราะว่า คือหนึ่งวินาทีของคนมันไม่เท่ากันอ่ะเช่นหนึ่งนาทีนี้คนนี้หันไปมองทะเลอีกคนนึงสบตานึกว่าสบตาแล้วก็กลายเป็นหยิ่งอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยซึ่งถ้าเราอยู่บนพื้นฐานของความความรักความเข้าใจการให้อภัยของประเทศเราจะน่าอยู่มาก
แต่เขาไม่ติดต่อขอโทษใช่ไหมคะ
จะเอาเรื่องอะไรเขามั้ง จะเอาเรื่องอะไรเขาไหม
อุ้ยอย่าไปเอาเลยเด็กน้อย
เออ
น้องเขาน่ารักเขาแค่ตื่นเต้นเฉยๆ
เขาบอกว่าแหมกุ้ง
เออ
ตอนแรก
ไม่ครบ
ก็ไม่ครบ
ใช่ ตื่นเต้นใช่
อย่านะปัจจัย
มินเครียด
ตอนแรกที่
แต่ว่าเขาก็อยากเอาเรื่องมิน <laughs> ทุกคนอยากเอาเรื่องมินค่ะ
มินมิน
เออ
แต่ว่ามินเข้าใจไม่เป็นไร
มินรู้สึกอะไรมาเราเราทำอะไรก็โดนดราม่าอย่างไปดูไบคนก็บอกอวดรวยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เออ
ไม่ได้อ่านเลยค่ะ
เออ
<laughs> เพราะว่าจริงๆมันเป็นโลกของข้อคิดเห็นไปแล้วเนาะแต่ถามว่า
อืม
จริงๆแล้วมินโพสต์รูปใน อินสตาแกรม ของมินแล้วก็เป็นพื้นที่ของมินแล้วมินก็ไม่ได้เขียนน่าเกลียดเลย
อืม
มินก็เขียนว่ามินมาเที่ยวเผื่อนะทุกคนแล้วก็ จริงๆการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้แพงนะคะนี่เป็นข้อมูลที่มินอยากให้เราเข้าใจ
เออ
เออแต่ว่ามันมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนหลายคนไม่กล้าทำเพราะมันสูง
อืม
อืมมัน adventure อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นฮอส่วนตัวหรือว่าเช่าหรือว่าเป็นโปรเจก
ก็
ว่ามี
ต์ในแพ็กเกจอยู่
ต้องเช่าก็
จริงเขาเป็น
แล้ว
ต้องเช่าส่วนตัวค่ะ
ถูกไหมล่ะ
แต่ว่ามัน
ไม่
ไม่ได้แพงนะใช่คือถ้าหลายคนที่แบบอยากได้ความรู้คือจริงๆดูไบน่าเที่ยวมากแล้วการขึ้นฮอก็แบบอุ้ยหลักพันค่ะ
อืม
หลักพันใช่ยังไม่เหยียบหมื่นเลย
เออมินคิดว่าไงแบบพอเราทำอะไรเงี้ยคนจะจับมาว่าเราทำอะไรแพงไปทั้งหมดกับทุกอย่างนั่งลิมูซีนนั่งเฮลิคอปเตอร์หรือแบบ
ว่าไง
ก็ดีสิดีกว่าเขามองว่าเราทำอะไรแล้วถูกปะคะ แสดงว่าเรามีคุณค่านะ
ชอบ
เอออยู่ทุกวันนี้ต้องคิดบวกให้เก่งนะคะ จริงไหมคะ
อืม
เป็น
เนาะ
ก็คือไม่
มินต้องดูแพงใช่ไหม
เอ้าก็ดีออกแล้วถ้าดูถูกจะเป็นยังไงอ่ะมันก็ดีเราไม่ใช่หอดูแพง
ดูแพง เออ อืมคือไม่ได้
โอเค
ใช่ไหม
สนใจดราม่าหรือแบบคนที่ว่าเราอวดรวยอะไรอย่างนี้
โอ้ยอย่าดราม่าเลยอย่าดราม่าเลย
หรือมันเลยจุดนั้นมาแล้วจุด
เออ
ใช
ที่ต้องไปโฟกัส่มัน
เออไม่ไม่ไม่ต้องโฟกัสหรอกค่ะใช่
อืม
อืม
เหมือนน่ารักน่ารักอ่ะเออ
อืมเซ็งไหมกับคนเขาบอกเราชอบอวดรวย
ไม่นะคะจริงๆจริงๆแล้วมินปกติมากเลยหรือว่าจะให้มินไม่ลงรูปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มินก็ไลฟ์สไตล์ปกติจริงๆทุกวันนี้ไม่แทบจะไม่มีรูปอะไรที่แบบว่า
อืม
เออทำให้คนเกิดความแบบว่าไม่เข้าใจ
อืม
อืมคือคือแทบจะไม่ลงรูปเลยอ่ะทุกวันเนี้ย <laughs> นอกจากละครอ่ะเออคือถ้ายังดราม่าอีกมินจะปิดไอจีแล้ว
เออ <laughs> ใช้เงินตามกำลังเลยเนาะ
<laughs> คือ เออเพราะว่ามันก็มีแค่เนี้ยค่ะชีวิตอย่าไปใส่ใจอะไรมากเนาะแล้วมินก็เปิด
อืม
ไอ จี มาเพื่อให้แฟนคลับได้ติดตามชีวิตของมินเพราะฉะนั้นก็ มินก็น่ารักน่ารักเออให้เกียรติชีวิตมินบ้างให้มินได้เป็นตัวของตัวเองบ้างค่ะเนาะอย่าวิจารณ์กันเยอะเลยเบาๆด่าได้แต่อย่าแรง
<laughs> โอเค
โอเคค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ